ว่าทุกคนเป็นลูกของปืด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  ลูกบอก พูดแต่ไม่ได้บ่
มาเนี่ยกุยนะ บ่ได้มา
เอาเอาให้โปะ
อ่ะ
บ่มีบ่มี
โปะไปได้
บ่มีหยัง
เครื่องแล้ว
โจแต่ไปได้
ให้โปะไปได้
โปงกันไปได้
อืม
โอ้ไปให้
ไปให้
ไปให้
ไปให้ยามกลาง
เสียยาบ่
แบบตอนแรงๆนี่นะ
ไว้บัตร
กุตะซัก กุตะซักอะ
สาว
โปะคือเกียว
เรือเกียวไปเอาผักอีคู
โอ้ผักอีคู
ไปครูโอ้คนชื่อเกี้ยวคือกัน
โอ้
เพื่อนน้องอยู่ใช่หรอ
เอาผักอีคูไปขาย
ไปไปเอาพักเลย
โอ้โอ้ย นี่แหละเอาเพื่อให้พี่น้องได้รับชมเพื่อให้ เอฟ ซี ดูนี่นะ มันไม่ง่ายเลยมันไม่ง่ายอย่างที่คิดนะทุกคน
แต่ละมือแต่ละมือเอาพักเอาโอ้โหเอาฟืนก็ต้องได้ ไปในนี้นะ ออกมาทุกที่ ผู้น้อยนี่ก็น่าจะ อยู่เฮิรนน้ำพอกับบ่อนะมีอายุอีได้ ฮอดแล้วบ่ พักนี่ก็
โอ้
มีได้หลายกันเลย
โอ้หวายเพิ่นเลี้ยง หักษาไว้ว่าซั่น
อืม
โอ้ย
ตู้ดินมัน
อาหารธรรมศาสตร์คักๆพี่น้อง เพิ่นรักษา
เกิดมาแล้วบัดนี้ ฮอดพี่ทับเนาะล่ะเนาะตกเนาะ
อืม
มานั่งกับผ้าแม่เลย
เออ
มา
ผู้น้อยอยู่ในกับผ้าเลย
แต่
นี่
ได้ได้
อีกคน นี่ผู้หนึง
บัดตอนกลับเจ้าเจ้าเจ้าเฮานี่เด้ออาสิออกมือเด้อ
สิลบลีซ้อนแล้ว เพิ่นจะเอาผักอีคูนี่นะ
นี่น่าจะเป็นอัน
นี่นี่
ถั่วดินเนาะเบี้ยถั่วดิน
นี่นี่
ทีน
หน้าตาน้องเพิ่น เอามาเอามาหน่อยเลยอายุนะ
เทิร์น
เทิร์น
เพิ่นชื่อเพิ่น
โอ้เนาะ เทิร์นน้องเทิร์น
เทิน
เออแต่มัน
อ่ะ
เต่าเทิน โอ้มื้อได้สิไปขายนี่มื้ออื่นบ่
นูน
เอารถจักรไป
นี่
โอ้ลกเอาหมดเลยได้เหรอมีได้จงไว้ได้
น้องเพิ่น เออ เพราะว่าเขาสิเอาไปขายเด้เนาะพี่น้อง
หมดแล้วปลูกไม้เนาะ
หมดแล้วเพิ่นสิปลูกไหม
ผักก็งามเนาะคนก็งามเนาะ
เยอะ
ชุมเฮานี่เดินดงด้านป่ามาเพื่อตามติดวิถีชีวิตน้องกัน แดดฮ้อนก็ยาก
นี่แหละ
ธรรมศาสตร์ก็ งามคนก็งาม อ้ายเอาซอยบ่ อ้ายเอาซอยก็ได้เนาะ เอาจับ
เฮาว่าเฮ็ดแนวใดนี่บ่ฮู้เด้ นี่ได้แล้ว เห็นสิยากเลย โอ้โหพี่น้องเอ้ย เอาเอาเอา
นี่ผู้สาวยางปลาแล้วยางกันมา
ไปน้ำผู้สาวนี่อันมาเนี่ยอันนั้นเลยห้อย เอียนเรื่องเอียนเรื่องแปลว่าเอาเลย
นี่ ไข่ดอก ตัวรู้จักภาษา
เด้ เห็นบ่พี่น้อง เอา นี่ เอานี่ งามเลยเนี่ย
นี่ก็ลงมาของเขาเนาะ
อย่า
โอ้อันอยู่นี่นี่หน่อใหญ่เนาะ
เป็นภาษา เป็นแนวแบบนี้
มันก็สิขุด
ปืดปืดบ่ใหญ่นะปืดบ่ ปืด ใหญ่
ปืดปืด
ปืด
ถึกแล้ว
โอ้แขนปืดเฮาแล้วมีเลิงแล้วแขนปืดเฮา
เธอว่าพอใหญ่สิหอมเขาหูน้อยหนึงแต่ภาษา
เห็นนะเห็นนะบางเทื่อก็ลืมลืมมันก็เลยถามไปเรื่อยๆนะ
โอ้ยแล้วมันนี่แวกเพิ่น
ฮะ
ถึกหินแล้ว
ถึกหินแล้วโอ้
เพิ่นเพิ่นแหนมน้าเลยเด้ โอ้ยไปเลยพี่น้อง ไปแล้วเอาเอาเอาขอโทษขออภัยพี่น้องอะไร อะกันลังอย่าบุแตะเล็กปะเนาะ แต่ไกลเลย ตะรืบอ่ะ วิธีจ้า
วิทยา
เขากำลังถามน้องว่าสิไปขายเมื่อใดเมื่อนี้เลยบ่ไปขายเมือง เขาว่ามื้ออื่นเสาร์ จะไปขาย หลังจากกินข้าวแล้วอ่าเสนะตะเป็นยังบ่ตะแต่ เสนะ ปวนนะ ยังงานกุมอร์แล้วงานกันเร่งเหรอ เออ มื้ออื่นนี่เขาจะไปขายน้ำกันสี่คนจะมีผู้ที่ผู้สาว งานกุมอร์บาร์นะ ผู้สาวสองคนไปขายเมือง แล้วก็สี่มีเมียเขานำแน่สองคน เนาะเออ แต่ว่าเขาสิ อ่าขี่รถจักรเนาะ ใส่กระสอบไปขายมื้ออื่นอันนี้คือเอามาแต่ เอามาแต่ สวนสดๆได้ทุกคน ปลูกปลอดสารพิษปลอดอ่าเคมีหยังอันนี้คือธรรมศาสตร์ล้วนๆ เหมาะกับบรรยากาศและก็เหมาะกับหน้าตาเขาสมพร้อมจึงงามอีคูหน้าตาเขาเนาะ
ผ่านแล้ว แต่ต้องให้น้องซ้อนมาเบิ่งน้องๆก่อน เพราะว่าบ่ฮู้วิธีเด้เนาะ โอ้ ต้องเอาออก โอ้นะครับ เขาเอิ้นผักหยังเกาะผักอาเกียว
อาเกียว
บ้านเขาเอิ้นผักนางคู
เออ
ฉะนั้นต้องเอาเป็นคูได้
เนาะเอาเป็นครูเนาะ
เออเอาเป็นคูเป็นขิงได้
เจ้ามีครูแล้ว
นั่นได้ ผู้สาวก็ต้องมีคูมาเอา
สาวมีครูแล้ว ฮะ น้องมีครูแล้ว โอ้มีอ๋อ
เอาไอ้ที่โต้ยเลยก็ได้
น้องยังโสดอยู่เนาะ
ยังโสด
ยังโสด อายุจักปีแหละน้องอ่ะ
สิบเจ็ดปี
อ๋อ
น้องคนไหนนี่สิบเจ็ดปี
จะกุ้ยเลย
ฮะ
กุ้ยเลยป้าถงเจ้า จะกุ้ยเลย
เช็ดน้ำเหือน้องให้แน่ว่า
เฮ็ดเพื่อน้องเด้อแม่เด้อเจ้าเฮ็ดเพื่อน้องเด้อ โอ้ยคือมาสมกันเนาะครูนี่เนาะ
เนาะ
สมกันคักอันนี้
ทีมงานเฮาก็สิมี
ตามไปก็นางเอกเนาะ
มีการช่วย จะมาลองช่วย สาว ชนเผ่ากะโด
เป็นกำลังใจให้น้อง
อ้อยแบบธรรมชาติทุกคนเอ้ย ปลูกธรรมชาติกำลังตัดให้ลูกกิน อืม เนาะ
ไม่ใช่
อยู่ในกระพานี่ก็มีหยังบ่ได้ คือสิมีหวายเพิ่นเอา ธรรมชาตินี่นะทุกคนญาญาจะบ่มันแตะสัก
แต่
อ๋อแปลลำเนาะแต่ลิมอตักเนาะแต่ปวนลำ
นี่ แต่มันจิตนี่นั่น
ปวนลำมันจิตงิน
อืม
สี่เล่มนี่ก็สิบพันทุกคนก็พอกินได้ บักใหญ่ๆนี่ สดๆร้อนๆ ตัดมาจากธรรมชาติ นี่คือตามติดวิถีชีวิต ชนเผ่ากะโด โอ้โห นี่ให้เด็กน้อย
อืมป่ะ
เออให้ลูกเพิ่นกินเนาะ นี่
ก็ไม่แอบอ่ะ
โย่ บักคำน้อย <laughs> เอาเอาเอาทุกคน มันให้กระเจ้าก็งามเติบอยู่ เนาะ นี่ ตัวนี้ก็มีหวายที่กระเจ้ากำลังปลูกบ่แม่นปลูกกำลังเก็บรักษาไว้ พี่น้องเอ้ย อือฮึ อืม เอาเอาเอา จะเบิ่งอ้อมหอบให้ของกระเจ้า ประมาณนี้ได้ เออ ตัดไว้อีกปึ๊บ ปึ๊บ วิธีการเอาไว้เขตชนบทประมาณนี้ โย่บักงามพี่น้องเลย เนาะงามอหลี โอ้โห ภาษาของ กะโดเฮาก็สิเอิ้นตาไม้ แต่ว่าภาษาลาวก็หวายเนาะเออ ตัวนี้จะเป็นหวายขมขมคักได้ ขมอหลีเนาะ คือสิฝนสิตกอยู่ห้องครึมๆอยู่ เอาเอา นี่แหละ การเอาไว้จากป่าพี่น้องเอ้ย
เจ้าฮะ ว้าย
เขาอินเป็นอย่างหนังนี่จ้ะ เนิ่มอยู่เลยนังนังมาห้อย ไกลแล้วไกลสิได้แล้วทุกคนเขาถามว่าไกลสิเต็มบ่น้อง เออนี่ไกลแล้วไกลแล้วไกลแล้วแต่ว่ายังอีกเพิ่นเพิ่มอีกแต่ว่าหนักเลยอันนี้หนักแล้ว โอ้ เกือบได้ประมาณสี่ห้าโลพุ่นแหละนี่ เพอเพอก็ไปหอดเจ็ดโลพุ่นนะ หนักอะไรเลย น้องเทิน เนาะ อยู่บ้าน เขตนี้โอ้มีผู้สาวงามเยอะแยะเลย มันเหมาะกับธรรมชาติเขตนี้มันมีแบบ อากาศที่หนาวๆแน่ส่วนหลาย มื้อนี้คือว่าแบบแดดแน่จักหน่อยเด้อเออ การเอาผักอีคูของเขาปลูก ไว้ทำเป็นธรรมชาติธรรมชาติ มีเกาะไว้เกาะไว้แล้วบัด <laughs>
กลางลูก
อย่าเบ้ย ช่วยน้องเพิ่นเนาะ สวยไว้ เฮาเวลาเฮาไปนี่ต้องระวังเหยียบเข้าเพราะว่าเขากำลังใหม่ๆ แล้วก็ มันก็บ่พอเท่าใดความสูงให้พี่น้อง นะเออนี่ ก็งามอยู่ได้อ่อนๆอยู่ได้นี่ เนาะเออเออเออ เอ็มไอยังจะหนักแล้วอยู่
แถบวันน่ะ
อ๋อ
บาร์กันบาร์กอน
บาดกันบาดก่อนตัวมาเอ็มมันกันมันนะ
โน
ลิมมากริ เก็ตเลย
มาลีอลิโทนกิตื้อ
เออ เออ แม่นละเทินโทน
มาลีลี
โอ้ ไอ้น้องเขามี นำกันนี่สี่คน ผู้เป็นอ้ายกับลูก มังเกลูกกก เออแม่นบ่ลูกกก ไม่เดาอยู่ใต้
เพราะ
เออนี่เป็นลูกผู้ที่สอง
อันลือจินเดาเลือกมากว่าแจ้นกองคือว่า
เออ แล้วก็มีอีกลูกเอ้ยมันมีอีกน้องน้องสาว น้องสาวเพิ่นก็ใหญ่อยู่เลยเนาะเออ เป็นสาวแล้ว ผู้นี้ที่สิบเจ็ดปีน้องสาวเพิ่น อายุสิบเจ็ดปี ฮู้เวียกฮู้งาน เนาะ เอาอีคู จะออกตลาดมื้ออื่นจะไปขายพุ่นแหละออกไปเมืองสมวยทุกคนเอ้ย นี่ วิถีชีวิตเขตชนบทบ้านเฮา ຊ່ວຍທຳມາຫາກິນ ຊ່ວຍພໍ່ຊ່ວຍແມ່ ຮູ້ວຽກຕັ້ງແຕ່ເປັນແສກເປັນສາວ ຖ້າວາສະໜາຜູ້ໃດອະນາຄົດນີ້ມີວຽກງານການສ້າງອີ່ຫຍັງທຸກຢ່າງ ອາຫານການກິນກໍຮູ້ເບິດເນາະ ເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ ສ່ວນຫຼາຍເຂດຊົນນະບົດເຮົາ ເຂົາຊິເປັนคนขยัน คนดุคนมันเนาะ ให้ไรเด้อคือตัวมันยังโปะอะไรเด้อ
ไปทำไมก็เกะลงกึ่ง
โอ้โจเต็งกีกับปุยอะไรเกี่ยว เฮาถามน้องเพิ่นว่ามื้อเช้านี้ไปไส น้องสาวว่ามื้อเช้านี้ไป อ่าขึ้นภูพุ่นไปตัดอ่าหวายหวายคม หลังจากตัดหวายแล้วแล้วก็เอามะเขือ กลับมาแต่เก็บมะเขือก็มาเก็บผักอีคู เพื่อจะออกตลาดมื้ออื่น ตลาดชุมชน ก็ว่าได้หรือว่าตลาดเมืองพุ่นแหละไปขายอยู่เมือง ส่วนหลายอยู่เมืองเฮานี่ก็เจ้า คนเขตชนบทออกย่างไปขาย เวลาโปเนี่ยโปแตะหนูกิโปอาจองกิลังโปชงกันได้ไง
อยู่ปอาจารย์นะ
แต่เวลาก็เจ้าไปขายนี่ก็คือแบบเลาะย่างกลางเมืองได้เนาะ โอ้โหเขาจะเขาจะบ่อายดอกเขามีความกล้าหาญหลายพี่น้อง เขาจะ อ่าอองกับผ้าตัวนี้เต็มอันนี้เนาะอองกับผ้านี่แล้วก็ ย่าง เขตเมืองให้มันทั่วแล้วก็ถามผู้ใดที่สนใจซื้ออ่าอีคูซื้อมะเขือนะ ซื้อหวายบางที่บ่ได้ขายก็มีวีอันนั้นแบบไอ้เนี่ยปะแตะอีกมาเอ้ยบนบนแตะวีอาจัวเลีย
อื
มาวี
ม
โอ้เขาถามว่ามีบ่บางเทื่อเฮา อองกับผ้านี่พุ่นแหละไปขายในเมืองแล้วก็ ก็เจ้าบ่ซื้อแล้วก็เอามาเฮาเทือนอีกเขาว่ามีหลายเทื่อหลายครั้งเลยบางที พ่อค้าเพิ่นบ่ซื้อเด้เนาะเออก็เอามาเฮือนคือเก่านะพี่น้อง โอ้โหเป็นตาไอ้ต้นเนาะเนาะก็ต้องสู้ชีวิตนะเฮา
อ๋อมีมีมีบางเทื่อก็ไม่ได้ขาย
บางเทื่อก็บ่ได้ขาย
โอ
อ๋อ้
เนาะแล้วก็
เดี๋ยวก็กลับมาเฮือนคืน
กลับมาเฮือนเฮือนคือเก่า
ไปขายมื้ออื่นเธอไม่ได้ขายมาไว้อายเด้อล่ะเด้อ เดี๋ยวมือเฮอเมเฮอมือเอามือเฮอเมอายขานส้มอยู่เฮิรน
มีซื้อเอาเนาะ อืม
น่ะ
ขายขายหมัดเท่าใดมันขาย
มันห้าพัน
บัตร บัตรห้าพัน
โอ้หมัดห้าพัน
มีมะเขือมีหวาย
มีวาย
สามชนิดเพิ่นสิไปขายมื้ออื่น
ให้ด้วยความเกรงใจเด้อ
ผักอีคู่มะเขือหวาย
ผักอีคั่วมะเขือ แล้วก็หวาย
โอ้
มื้อเช้านี่น้องเพิ่นไปตัดหวายแล้วก็ไปเก็บมะเขือกลับมาแต่หั้นแล้วก็มา
ไปเก็บมะเขือแล้วเอากึ้ง
เก็บ เยี่ยม
เอาตึง
เอาอีคู
นี่นะอากุ้งอาเกี้ยว
เช่นเตอะยะโปยะโปเอียลแตะไปได้เนาะเสด็จยะ เอาเอ้ยเจอยะ
อันนี้จ้าบ่อือ
ก้อยแตะเบิ่นดอ
อือแต่บ่
กำลังถามพี่น้องว่า มาเอาจากเทื่ออะไรทีนี้เอาไปขายเมือง เขาตอบว่าถ้า เว้าเรื่องนี้เก็บกินนี่เอาไปกินเองนี่หลายเทื่อแต่ว่า เอาจากผลปลูก จากไร่นี่เอาไปขายหากะครั้งแรก โอ้ให้ขายให้ได้ม่านๆให้เด้อให้ได้ขายมื้ออื่น เออขายส่งตลาดพุ่นแหละขายเมืองพุ่นแหละ เนาะอืม ทีนี้ก็ใกล้แล้วให้มันได้มันเต็มนี่แหละนะ แต่ละเทื่อบางทีขายเนาะเกะบนก็อะไรเสแซนคันแยะนี่เกนี่ตัวอย่าง
คือ
มันตันลิมา
คันเนี้ยเกมาเวนตะ
เออ พูดมาแล้วก็ปักไว้นี้
แต่แซน
ตัวแปดแสน
อืม
โอ้แต่ละเทื่อนี่พี่น้องเราถามว่า ถ้าไปขายเบิดนี่นะบางทีนะถ้าขายเบิดกับ ได้ประมาณสามแสนก็มีได้หรือว่าสามแสนกว่าๆบางทีก็สองแสน ปลายๆพุ่นแหละพี่น้องอ่าก็ประมาณสามแสนถ้าขายได้ โอ้แต่บางเทื่อก็บ่ได้ พี่น้องลอง คิดเบิ่งนะเขตชนบทเฮา เนาะนี่แหละต้องสู้ชีวิตพี่น้องการหาเงินเทื่อละกีบเทื่อละแสนเทื่อละสิบพันเทื่อละหมื่นกีบสามหมื่นกีบนี่ก็บ่ธรรมดา เนาะเออ บ่ธรรมดาพี่น้อง ก็ต้องได้ใช้เวลาเป็นมือสองสามคนเนาะ สมมุติว่าเขามาเอานี่สามคนแล้วก็มื้ออื่นไปขายสี่คนต้องใช้เวลาสองมื้อ แล้วมาขายเพื่อจะได้เงินสามแสนกีบ เนาะเพื่อจะได้เงินสามแสนกีบต้องใช้เวลาเนาะตัวนี้ก็เป็นเอื้อยไผ ของน้องเทินเนาะอืม บ้านน้องเทินแล้วก็จะมีเด็กน้อยไปนำเขตชนบทนี่เด็กเขามักไปนำพ่อนำแม่ไปไร่ไปสวนพี่น้อง ทีมงานเฮาก็มักเบิ่งมักอ่า ไปเบิ่งแบบสดๆเลยอยู่ธรรมชาติอยู่เฮือนชาติบ้านซองมาถ่ายทำวิถีชีวิตนะ <laughs> กระจัง
เป็นใจ
เข้าวีให้เนาะ เออ อ่าอ่าอ่าเอ้ยเสร็จ หมวกกับหมวกคือกันได้ภาษาเฮา
มวกคือกันบ่
หมวก
เออ
ตัวนี้ละภาษาภาษากาโดละเอิ้นอนุวร
นวด
เอ๊ะเด็ก
อนุวร
นวด
อ่า
คนน้อยเหยียบรถ
อีกหน่อย
บ่ฮู้ดอกเลยนอนไปเลย
ไปได้เนาะก็ไปได้ไกลเลย
กลาย
ไห้ตัวนี้จะเป็นไห้ ปีกายนี่เนาะ ไห้ปีกายนี่ก็ยังงามนะพี่น้องเบิ่งเขานี่เบิ่งป่าเบิ่งดงนี่เนาะเออ ไห้แต่ปีกายนี่
ฮะ
อ๋อนึกบ้านทำมาใจ คือกุกลาแล้วเลย คือกุกลา
โอ้เห็ดเห็ดขาวกินมาเลยกินบนห้อง เขาถามว่ากินได้ปะน้องว่ากินได้ เอาเอาเก็บ จะเป็นเห็ดขาว เก็บแบบธรรมชาติ โอ้ยคน เฮาก็จะได้ยิน เสียงน้ำไหลแน่จักหน่อย แล้วก็เสียงอะไรทำไมเสียงธรรมชาติเนาะ อย่ากระจ้างเลยมันเป็นไร
เอ๊ะ
โอ้โห ปืดบอกละ
มีจังสาอะไร
เขาว่ายิ้มแน่จักบาท ไปไปละ เดี๋ยวโจ้เหรอ
ขึ้นเกลือ
พอแล้ว
เขาว่าสิเมื่อแล้วบ่นี่หรือว่าเมื่อแล้ว โจ้แล้วบ่ แต่ว่าเมื่อ
พอแล้ว
โอ้นี่น้องเพิ่นได้
เกมามัน
เต็ม
มักว่าสระใจกินนี่ เกสรุจูเนี่ย
เรือบังกัน
ก็สระใจอึด
มาถึงก่อน
ฉันติดลง
เรือบังเลย เดี๋ยวไร
ไปเต็มแล้วได้
ไม่เอาจังบระกินแรงแต่เจ้าก็เลยกินแรง
เราสิได้เมื่อ นี่แหละพี่น้องเต็มเลย เนาะ
ระจะเป็น
เออ เต็มเต็มเต็มแค่นี้เต็มเบิดเลย พอดีครบแหละถึงเวลาเราจะกลับบ้าน แต่เพื่อนก็ยังสิใส่นี่โอ้ย
มา เนาะยิ่งหลายๆเนาะ
ได้
เดี๋ยวมันจะ
ได้หลายโลเติบปานใดนี่ทั้งเบิดนี่
ของทุนวันนี้โอ้โห ขายได้หลายพัน
มัดหนึ่งห้าพันสี่พี่น้องมัดบ่ใหญ่ปานใดมัดน้อยๆนะ
แต่ละเทื่อมา
ขายได้หลายเติบ
มันตัดไปญาจ้อยเนาะญาบ่แตก มันตะละลิมาตัวบนประคันเป็งเนาะ ฮะ
ประประนี่ก็เงิน เงินกัน
ดัลตัลตัลลิมา ญาเกย
มันมูอายแฮะแต่
โอ้ เขาถามว่าเอาไปขายแต่ละเทื่อเต็มนี่บ่เขาว่าแม่นได้เท่าใดล่ะท่านเต็มพอบ่ฮู้เนาะยังบ่ฮู้ เอาเอา
นี่เขาเจ้าต้องมัด
เออมัดก่อน
มันจะคำนวณได้ว่ามันได้จากมัด
แม่น
แล้วขายมัดหนึ่งห้าพัน
ตัวว่า อาจจะอ่อย
ก่อนเขาจะมัดมืออื่นเพิ่นสิล้าง
คนได้เท่าใด
อาจจะอ่อยกัน
สะอาดก่อน ทำความสะอาดก่อนได้ แต่ว่าเต็มนี่โอ้ยใส่ น้ำหนักหลายเติบเบิ่ง สิยกเบิ่งอะก้อยบ่ยก มันบ่ยมันบ่ยกมันบ่ขึ้นนี่ โอ้ เหมือนสาวมันแหละถ้าบ่โมนี่ แม่นอีหลีได้นี่ อ่านบ่ตามนี่ประมาณสิบแปดหรือสิบเก้ากิโลนี่สิบเก้าโลนี่ โอ้ หนัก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 เป็นได้ทีมงานเฮา พอเมื่อแล้วบ่
อืม
เออเออ มันครบเบิดแล้วเราจะได้เมื่อได้ทุกคนเนาะ
วันคนเป็นเจ้าของปืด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  ลูกบอกวันวันเวลาได้ขับลงไปแล้ว
ตามายแค่ปิดมืออยู่ ไปไปตามน้องไง
มาแล้ว
อาเต้า ตามคืออ้อย ตัดมาขายไม่ต้องกินเด้บ่เอาเฮ้ยเรากินจะแปดทอนนี่เนอะ
โอ้ยให้กินทอนเดียวกับ ให้กินทอนเดียวกับกลุ่มหลายปีแล้วลืมบ่ลงละ
กล้วย
อันมันหวานนะว่า
จ่ายโลด
คือเล็งไปยัง
พี่หมายถึงยาโต
ไร
ไว้ไป แก้ครับ แก้มือไว้กันเนาะ นี่ยังพอคนนี้เนาะ แต่มันยังตลอด
ปล่อยแล้ว
เอาละทุกคน เราก็มาฮอดจดเทิงเลยได้ โอ้ย เมื่อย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  ย่างชื่อเขายังบ่ได้เจ๊ยังเมื่อย นี่ พอดีน้องเพิ่นสิล้างยาเรากันเนาะ
อ๋อ
พอดีน้องเพิ่นก็สิล้างพักอยู่นี่เลยเนาะเออ